สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่สิริ Sirirat Organic Garden วันนี้พี่สิริจะพาเพื่อนมาปลูกตะไคร้ ตะไคร้นี่ พี่สิริปลูกที่บ้านที่กรุงเทพหลายรอบแล้ว คราวนี้ก็มีเพื่อนบ้านใจดี เพื่อนบ้านใจดี เขาปลูก เขาปลูกไว้แล้วก็เขาไม่ได้ตัดกินเนาะ เขาไม่ตัดกิน แต่ว่าเขาก็เอามา เอามาแบ่งปันให้พี่สิริ ให้พี่สิริปลูก นี่ เอานี่ คราวนี้ก็จะต้องนำไปชำก่อนเนาะ นี่ก็ต้องตัด ตัดใบตัดราก นี่ ให้เขาแตกใหม่ แล้วเราจะมาลุ้นกันนี้พี่สิริแช่น้ำซาวข้าวไว้นะเพื่อนๆนะ แช่น้ำซาวข้าวไว้เพราะว่าน้ำซาวข้าวเป็นมีสารจุลินทรีย์วิตามิน บี ครบสมบูรณ์เพื่อช่วยเร่งขยายราก ก็จะมาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งว่า เอานี่มีสองอัน ก็ว่าจะปลูกตะไคร้อีก จะได้กินไหมนะเพื่อน มาลุ้นกัน เพราะว่าปลูกที่ ที่บ้านที่กรุงเทพเนี่ย เป็นอะไรที่ติด ติดหัวติดกอยากมาก ไม่เคย ไม่เคยรอดน้องหอยทากเลย น้องหอยทากกินหมด อะไร อะไรก็กินหมดนะคะ น้องหอยเนี่ย จะมีเสียงรบกวนเพื่อนๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเสียงที่เพื่อนบ้านเขากำลังต่อเติมบ้านเนาะ พอดีพี่สิริก็มาอัดคลิปตอนที่เขาทำงานเนาะ ถ้าเขาไม่ คือเขาทำงานจนถึงมืดอ่ะ ก็ ก็เลย เป็นบ้าน คือบ้านช่างเองเนาะ เขาเป็นช่างเอง เขาก็ทำแบบว่าไม่หยุดไม่หย่อน เพราะว่าเขารีบงานเนาะ เดี๋ยวจะวันหยุดยาว ก็ต้องรีบทำ ก็จะมีเสียงรบกวนเพื่อนๆหน่อยนะคะ ขออภัยนะคะ คลิปช่วงนี้ก็จะมีเสียงการทำงานก่อสร้างรบกวนเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงพี่สิจะไปแต่งเสียงเนาะ ดังตืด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 อาจจะรบกวนเพื่อนๆนะจ๊ะ นี่ตัดแต่ง แต่งให้ให้รากมันแตกออกมาใหม่นะเพื่อนก็ไม่รู้ว่าจะแตกออกมา ประมาณไหนแล้วคะก็มาลุ้นกัน นี่พี่สีก็แช่น้ำซาวข้าวไว้เนาะ ปลูกไว้ก็ก็ดีตรงที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องไปซื้อกับท้องตลาดเนาะเพื่อนทุกวันนี้พี่สิริก็พริก พริกก็ไม่ไม่ ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองเรื่องพริกเพราะว่าปลูกพริกกินเองนะคะ ใบมะกรูดกะเพราโหระพาไม่ต้องซื้อนะคะ เราก็มีของเราครบถ้วนในในครัวเรานะเพราะว่าเรา ไม่ได้อยู่แบบ ปริมาณคนเยอะๆนี่ น้ำซาวข้าวช่วยเร่งขยายรากนั้นเพื่อนเห็นไหมคะ พี่สิริเตรียมดินเอาไว้แล้วนั่นเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือปลูกกันไปค่ะ อ่ามาลงมือปลูกกันเลยเพื่อนๆนะ เราไม่ต้องยุ่งยากอันนี้ดินตรงนี้พี่สิริก็เป็นดินที่ เอ่อลงดินเลยนะแล้วนี่ก็เป็นดินหมักใบไม้ที่พี่สิริเอามา เอามา เอ่อรองพื้นเนี่ยมีไส้ดงไส้เดือน นะมีกิ้งกือ มากับใบไม้เนาะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำจุลินทรีย์มารดได้ เดี๋ยวเขาก็เดินหนีไป ปลูกทีๆเลยนะเพื่อนเพราะว่า ถ้า งอกมันก็ เดี๋ยวเราค่อยแยก นี่เหมือนเรา เอามาชำไว้ก่อน เขาก็ให้เรามาเยอะนะเพื่อนนะ เพราะว่าเขารู้ว่าเราอาจจะ ปลูกไม่รอดหรือเปล่าเนาะ ก็ ดินข้างล่างมันแข็ง ปลูกไว้ตื้นๆหน่อยก็ได้เดี๋ยวค่อยเอาดินมากลบอีกทีนึง ปลูกตะไคร้นะคะปลูกตะไคร้กินเอง นะ นี่เราชำไว้ก่อน ปลูกแบบชำให้ให้มันติดก่อน แล้วพอติดแล้วเดี๋ยวเราก็ขยายอีกทีหนึ่ง ปักชำไว้ก่อน ตรงนี้ก็พอจะมีแดดอยู่นะเพื่อนแบบว่า แดดรำไรเนาะ ไม่แดดไม่แดดจัดเดี๋ยวเวลา พอเขา ติดแล้วเราอาจจะต้องย้ายไปหาหม่องที่มัน แดดเยอะๆนะเพื่อนเพราะว่าตะไคร้นี่เขาน่าจะชอบแดดนะ ถ้าอยู่กลางแจ้ง ถ้าอยู่กลางแจ้งนะ คงจะชอบกลางแจ้งมาก แดดแดด เพราะว่าที่บ้านสวน ปลูกกับแดดจัดๆเนาะแต่ก็ดี แต่อยู่ที่กรุงเทพไม่ค่อยไม่ค่อยงามนะ พี่สิริก็ปลูก ไม่ได้กินนะอยู่กรุงเทพ ต้องซื้อกินนะคะ ตะไคร้ตอนนี้ นะสามหัวสิบบาท สามต้นสิบบาทเพื่อนๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำซาวข้าวมาลดนะเพื่อนๆนะ นี่ก็มีถ่าน มีปุ๋ยใบไม้นะคะ ปุ๋ยดินหมักใบไม้นะคะ พี่ศรีก็เอามา รองก้นไว้นะคะ เพื่อ ให้เป็นปุ๋ยนะคะ นี่ เสร็จแล้ว สุมหนึ่ง เดี๋ยวจะลดเอาน้ำซาวข้าวมาลด ผ่านเพื่อมาปลูกตะไคร้วันนี้ เราจะมาลุ้นกันนะว่า จะ ได้กินไหม เพราะว่า นะทุกวันนี้ก็ ปลูกไม่ ปลูกตะไคร้ไม่ไม่รอดเลย นะ ปลูกในกระถางก็ไม่รอด ปลูกลงดินก็ไม่รอด อ่ะ เดี๋ยวพี่สิจะใช้น้ำซาวข้าวรดรากนะคะ นี่ น้ำซาวข้าวเร่งการขยายราก ราดลงไปเลย เอาให้ชุ่มๆ เพราะว่า ดินแห้งเขาอาจจะรากไม่เดิน เสร็จแล้วการปลูกตะไคร้ของพี่สิรินะ ก็เป็นวิธีการปลูกแบบ บ้านๆนะ เราก็จะมาลุ้นกัน ว่า จะได้กินตะไคร้ไหมนะจ๊ะ ถ้าติดหมดนี้ก็ได้แยกหลายกอนะเพื่อนนะ เนี่ย นะจ๊ะ บริเวณนี้จะมี มีแดดนะคะ เห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นเนาะ มีแดดอยู่บ้างนะคะ แดด แดดลำไร แดดลำไรนะ นี่ ก็ พาเพื่อนมาปลูกตะไคร้ วันนี้ก็พามาอัปเดตเพลี้ย เพลี้ยก็ หนีกระเจิงแล้วนะจ๊ะ พริกก็ติดดอกออกลูก นะจ๊ะ งาม กำลังงาม กำลังงาม อันนี้เป็นพริกจินดาติดลูก ติดแต่ว่าไม่ ไม่ดกเนาะ ไม่ดกนะ พริกจินดา ติด ติดขั้วละลูกละลูก ดูผักชี ผักชีใบเรื่อย ใบ นี่ โสมออกดอก ออกดอก ดอกสวยนะเพื่อนๆนะ นี่ นะ โสม โสมไทย โสมไทย มีประโยชน์ตั้งแต่ ตั้งแต่เง่า ตั้งแต่เง่า แต่กิ่ง แต่ยอด ดอก มีประโยชน์หมดนะ โสมไทย อีกสิบพันเพื่อมาอัปเดต ผักที่ฟื้นคืนชีพ ตอนนี้ผักปังกำลังฟื้น กำลังใบกำลังเขียวปึ๊ดปึ๊ดปัดปัดอยู่นะ นู่นดูผักชี ผักชี ผักชี นี่ เดี๋ยวจะ พี่สิริจะมาทำการ ย้ายไป ไป ไปใส่กระบะเพาะ นะ เพราะว่าเอาไว้อย่างนี้รากเขาจะลอย อาจจะ จะแห้งตายในที่สุดนะคะ นี่งามแล้ว ขยายย้ายได้แล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนพาเพื่อนมาปลูกตะไคร้พืชผักสวนครัวนะ แล้วก็พามาเลาะดูสวนครัวที่พี่สิริปลูกเอาไว้เนาะ เราปลูกกินเองนะคะเพื่อนนะ เห็นไหม ผักชีก็มี พริกก็มี นะ ใบแมงลักก็มีนะคะ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราปลูกตะไคร้ก็เหลือตะไคร้ นะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อน ว้าว นี่ มาแล้ว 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 มะระเพื่อนๆ มะระ มะระค่ะ มะระกระรอก กระรอกกิน กินร่วง งอกแล้วเพื่อนๆนี่ นี่ อุ้ย ได้แล้ว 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 นี่ไงเพื่อน โอ้โห มะระจ้ะ เนี่ย นี่ โอ้โห โอเค โอเค โอเคแล้ว ได้ต้นพันธุ์แล้วนะ เพื่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวพี่สีจะมาย้ายต้นผักชี ต้นผักชีไปปลูก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อน สวัสดีจ้า